การมงคลกษัตราราชาสมัย ชนชาวไทยปรีเปรมเกษมสันต์ เฉลิมพระชนมพรรษาองค์ราชัน ฉลองวันพิสุทธิ์ยิ่งมิ่งมงคล ครองแผ่นดินโดยธรรมหนุนนำชาติ พระครองราชครองใจไทยทุกหน ขวัญพาราพระเมตตาปกปวงชน บันดาลดลความสุขทุกนิรันดร์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตรี พิศิษฐ ปัญญานะ ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ พร้อมข้าราชการทหาร กลุ่มแม่บ้าน ศูนย์การทหารปืนใหญ่ ค่ายภูมิพล